ธุดงค์ที่แท้ก็คือธุดงค์ในกายนี่นะ ถากถางป่าในใจนี่ เห็นมันรกชัดอยู่นั่นเหรอ ขยะมูลฝอยเต็มอยู่ในหัวใจนั่นน่ะ ไม่เอาออกสักที ทั้งตัวหนอนทั้งตัวบุ้งทั้งอะไรทั้งของเน่าของเหม็น ไม่ไม่ถากถางออกจากใจสักที มีแต่ขนเข้าไปถือขนเข้าไปนั่นจะไปช่วยป่าไหนภูไหนล่ะอยากให้เหาะมาได้โน่น ถ้าตัณหาตัวนี้มันยังไม่ได้ถูกทำลายไม่ได้ถูกโค่นไม่มีทางหรอก มันจะทรงเปรตทรงผีนั่นแหละ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองเฉยๆ เห็นไหมหลวงปู่มั่นนั่นเทศนั่น หัวโล้นเปล่าๆเห็นไหมล่ะ บวชเปล่าๆหัวโล้นเปล่าๆ ท่านไม่ได้บอกว่าฉันเข้าโยมเปล่านะสเตเข้าโยมเปล่าๆดูที่ หลวงปู่มั่นพระโตหลวงปู่น้องตาบัวนี่มอบเลย ไม่เป็นพระเป็นธรรมะบ้างที่ดูที่หลวงปู่มั่น อย่าลืมว่าหลวงปู่เป็นเลือดหลวงปู่มั่นนะ หลวงปู่ไม่ลงใครง่ายๆนะของพวกนี้นะ จะตายแล้วก็ตายแบบสบายหายห่วง ตายด้วยความเคารพ นั่น ปฏิบัติเราทำเพื่อเราเราไม่ทำเพื่อคนนั้นคนนี้ เราขี้เกียจจะไปยุ่งกับทางโลกเขานะ ไม่อยากกลับมาเวียนว่ายตายเกิดต้องเริ่มทำยังไงคะ แต่ว่ายากก็ยากลูกจะว่าง่ายก็ง่าย ทำใจไม่ให้มันยึด พูดง่ายแต่มันทำยากนะลูกนะ ทำใจไม่ให้มันยึด ทั้งรักและชังทั้งบุญและบาป ลูกทำได้ไหม ตอบสั้นๆถ้าทำได้ ก็ไปได้อย่างรวดเร็ว ถ้าทำไม่ได้ก็เวียนว่ายตายเกิดก่อภพต่อชาติ เห็นไหมล่ะหลวงปู่ละเอ้ยหลวงปู่มั่นบริสุทธิ์ หลวงปู่จะพูดแบบนี้นะ แก้ที่ใจอย่างเดียวนะลูกนะ ถ้าแก้ไม่ได้ ก็ต้องฟังธรรมหลวงปู่มั่น แก้ให้ตกเด้อแก้บ่ตกข้าพกเจ้าไว้ แก้บ่ได้ฆ่าคนยังไงฆ่ายังไงเวียนตายเวียนเกิด ต้องเข้าใจตรงนี้ พูดง่ายลูกมันพูดได้ แต่เวลาทำมันไม่ได้ง่ายๆมึงก็รู้อยู่นี่ มึงก็รู้อยู่ทำไม มึงยึดมึงถือยึดแล้วบึนทุกข์นะ วางที่มันก็ไม่ยอมวาง ถ้ามันวางจริงจะเห็นการวางของมันแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเข้าไปยุ่งตรงการวางตรงนั้นแห่งใจที่มันวางจากสภาวะแห่งการยึดการถือมันจะเคลื่อนเลื่อนออกจากการวางปั๊บ ไม่มีคำพูดใดๆ นั่นแหละ มันวางแบบนั้น ง่ายๆลูกแต่ ทำยากอยู่นะลูก หลวงปู่ต้องสละตายให้มัน กว่าที่จะชนะใจตัวเองกว่าที่จะเห็นใจมันวางได้ เมื่อเรายังกลัวเป็นกลัวตายอยู่ก็แสดงว่าเรายังวางไม่ได้ เมื่อเรายังอยากโน่นอยากนี่อยู่ก็แสดงว่ายังวางไม่ได้ที่ใจของลูกอย่างเดียว ลูกเข้าใจเนาะจาก TikTok นี่ไม่อยากกลับมาเวียนว่ายตายเกิดต้องเริ่มทำยังไงคะ เริ่มที่ใจ ทำใจไม่ให้มันยึดไม่ให้มันถือ พูดง่ายลูกแต่มันทำยาก เอาตรงนี้ก่อน ลูกอยู่ทั้งโลกนะ ทำยังไงใจมันจะ ไม่ยึดไม่ถือ ไม่ทะเยอทะยานอยากโน่นอยากนี่ และไม่อยาก ทั้งอยากและทั้งไม่อยากต้องไม่ให้มีในใจดวงนี้ ลูกก็จะสามารถ ชนะ ใจตัวเองได้เมื่อชนะใจตัวเองการกลับมาเวียนว่ายตายเกิดลูกก็ไม่มีเพราะไม่มีใจ ไม่มีกายไม่มีจิต สัพเพธมานัตตา เกิดตรงนั้นปั๊บตรงนั้นลงตรงนั้นจบ เข้าใจนะลูกเนาะ ฟังให้มันชัดด้วย หลวงปู่ตอบง่ายๆแต่ทำยากนะลูกนะ